สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กิ่งจะพาเพื่อนๆน้องๆไปเที่ยวที่สวนกล้วยไม้ที่บ้านนะคะ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ ดอกไม้กำลังบานสวยเลยค่ะ แสงแดดก็กำลังพอดีนะคะ ดอกไม้จะดูบานสะพรั่งไปทั้งสวนเลยค่ะ ปกติที่บ้านเราเนี่ยจะตัดดอกไม้นะคะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ แต่ช่วงนี้หยุดตัดมาตั้งแต่ประมาณหลังตรุษจีนค่ะ เพราะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยมีโรคระบาดก็คือโรค ไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไวรัสอู่ฮั่นนะคะ ก็ส่ง ผล กระทบถึงชาวสวนนะคะ ก็คือเราไม่สามารถจะตัดกล้วยไม้ส่งออกไปประเทศจีนได้ ก็ทำให้เราต้องปล่อยกล้วยไม้ให้ บานเต็มสวนเลยค่ะ ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่ทำสวนกล้วยไม้มาที่บ้านเนี่ยไม่เคยมีดอกไม้ที่จะ โอ้โห บานสีสันสดใสขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ดอกไม้เนี่ยบานแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะทำการ ตัดขายเป็นไม้ตลาดที่เมืองไทยนะคะ ตัดแจกเข้าไปบ้าง ใครอยากได้กล้วยไม้ก็ อ่ะแจกไปเลย แล้วสุดท้ายกล้วยไม้ก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่หมด ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งลงไปนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทิ้งตัดทิ้งนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะมี ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ก็ชาวสวนแถวนี้ก็ตัดแบบนี้เลยล่ะค่ะ ที่เราต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่งั้น เอ่อ กล้วยไม้เนี่ยถ้าเราปล่อยเอาไว้แบบนี้ ต้นมันจะโทรมนะคะ เราก็ต้องตัดดอกไม้ทิ้งไปนะคะ ช่อดอกไม้ อีกอย่างนึงเวลารดน้ำฉีดยาเนี่ย มันก็จะเกะกะรดไม่สะดวก และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องตัดช่อที่มันบานเยอะๆเนี่ยออกไป เพื่อจะได้ทำให้มันเนี่ย เอ่อ ต้นไม้เนี่ยออกดอกแทงช่อใหม่ขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ